ลูกค้าครับวันนี้มาในรูปแบบใหม่กับการฉีกราคาขายครับวันนี้ผมขออนุญาตมานำเสนอ Mazda สาม ปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นตัว S ตัวรองท็อปผมจะมาดั้มราคาเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้ราคารถที่ถูกที่สุดไปใช้งานพร้อมกับสภาพรถใหม่เหมือนรถป้ายแดงที่จอดอยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับสภาพสวยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเอารถสวยๆมาขายกันเครื่องยนต์มีรับประกันหลังการขายหนึ่งปีเต็มเครื่องเกียร์กล่องดูแลท่านหลังการขายในราคารถสวยแบบนี้
Okay.
ห้าแสนเก้าพัน บาทผมไม่ขายผมขออนุญาตลดราคาให้ลูกค้านะตอนนี้เหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าผ่อนต่อเดือนเดือนละ แปดพัน บาทและที่สำคัญที่สุดลูกค้าครับมาซื้อกับเต็นท์วอลเซครับได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้แต่ว่าไม่ต้องใช้เงินดาวครับออกรถศูนย์บาทของแต่งที่แต่งมาให้รถทั้งหมดเป็นมูลค่าศูนย์บาทครับเอาไปเลยฟรีๆครับลูกค้าครับวันนี้ท่านใดเครดิตดีเดินเข้ามาไม่ต้องใช้เงินเลยเอามาแต่เอกสารแล้วก็รับรถกลับบ้านไปใช้ใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้รีบโทรมาหาผมวีวรชัยคาร์ศูนย์ แปด หก สี่ หกตัวแล้วเจ็ดขออนุญาตให้ลูกค้าลองชมตัวรถหน่อยครับหน้ารถของเราสวยงามขนาดไหนตัวนี้เป็นหน้าตัวใหม่แล้วนะ Skyactiv นะครับตัวนี้เป็นตัวซีดานนะฮะสภาพสวยมากอยากให้ลูกค้าชมว่าไม่มีริ้วไม่มีรอยและที่สำคัญครับไม่เคยมีประสบการณ์ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสภาพสวยเดิมๆวันนี้ลูกค้าอยู่ที่ไหนทั่วประเทศก็สามารถซื้อรถเราได้นะครับของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านจะส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยราคาถูกที่สุดแล้ว บ๊ายบายครับ